สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Lifestyle by KCTV กับดิฉันชัญญานุชสุรชัดนะคะสำหรับในอาทิตย์นี้นะคะเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะคงทราบดีอยู่แล้วว่าสถานการณ์ของเราตอนนี้นะคะก็เรื่องของโควิด -19 ก็เริ่มดีขึ้นคลี่คลายนะคะแต่ก็มีบางสถานการณ์ที่อาจจะทำให้ทุกคนตื่นตระหนก และสิ่งที่สำคัญนะคะคือการร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือไม่ว่าจะในเรื่องอาหารนะคะในเรื่องการช่วยเหลือในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคแต่วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมช่วยเหลือแบ่งปันในการบริจาคโลหิตช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้เลือดให้ชีวิตนะคะเนื่องจากว่าทราบมาว่าสถานการณ์เลือดตอนนี้ขาดแคลน วันนี้ดิฉันพาทุกท่านมาที่ศูนย์บริจาคโลหิตสภากาชาดไทยเทอร์มินอล 21 เป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่รับบริจาคโลหิตและทราบมาวันนี้พ่อเมืองแม่เมืองนะคะจะมาร่วมบริจาคโลหิตด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปชมภาพบรรยากาศภายในศูนย์นี้ค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะต้องบอกว่าท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาคุณณัฐินีพรจันทรโนไทยนะคะเดินทางมาพร้อมกับท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยวันนี้มาที่แห่งนี้นะคะเพราะทราบมาว่า ท่านผู้ว่าก็จะมาร่วมบริจาคโลหิตและท่านนายกเหล่ากาชาดจะมาดูนะคะมาดูแลพี่น้องประชาชนและอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะเพราะทราบมาว่าวันนี้สถานการณ์ของเลือดนะคะค่อนข้างจะอยู่ในช่วงที่วิกฤตนะคะไม่มีเลือดนะคะสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พอทราบว่าท่านจะมาที่นี่เลยรีบมาเจอกับท่านเห็นบอกว่าตอนนี้เลือดก็คือสำหรับผู้บริจาค คือสาเหตุเกิดจากอะไรฮะ
นะคะต้องบอกว่าช่วงนี้เลือดที่คนเข้ามาบริจาคผู้มาบริจาคเนี่ยค่ะ จะลดน้อยลงนะคะคาดว่าสาเหตุจากการที่ว่าพอสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายนะคะ ประชาชนก็ ไปประกอบอาชีพกันเพื่อจะเร่งประกอบอาชีพเพื่อจะได้มีรายได้มาทดแทนหรือจุนเจือครอบครัวจากสถานการณ์ที่ผ่านมาที่เขา ลดรายได้ไปรายได้เขาลดไปนะคะตรงนี้ประเด็นที่1นะคะประเด็นที่2คือ ในหน่วยงานต่างๆเช่นโรงเรียนเนี่ยเรายังไม่สามารถจะเข้าไป รับบริจาคได้เนื่องจากสถานการณ์ของโควิดทางโรงเรียนก็ยังไม่ให้ค่อยให้เข้าไปนะคะแล้วก็จำนวนนักเรียนที่มาแต่ละวันเนี่ยมันก็จะลดลงนะคะ แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่เคยเป็นผู้บริจาคโลหิตให้กับเรา ก็ยังไม่อนุญาตให้เข้าไปนะคะ ตอนนี้จากสถานการณ์โควิดเนี่ยค่ะ มันจะ ยาวต่อเนื่องไป นะคะ ทั้งที่ระบบของการไปบริจาคโลหิตเนี่ยต้องบอกว่าเรา safety ที่สุดนะคะ เราคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นประเด็นสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะการสแกนคนเข้ามาหรือการเว้นระยะห่าง นะคะ ตรงนี้เราจัดการแล้วก็แอลกอฮอล์เจลอะไรอย่างเงี้ยเรามีพร้อมทุกอย่างนะคะ ขอให้เชื่อมั่นว่าการบริจาคโลหิต ปลอดภัยค่ะ ไม่ทำให้ติดโรคโควิดได้
เพราะว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็คือที่ท่านนายกได้กล่าวก็คือว่าบางคนอาจจะกลัวจากสถานการณ์โควิดว่ามันจริงๆแล้วมันเกี่ยวไหมคะ
ค่ะต้องบอกว่า จากสถานการณ์โควิดก็ประเด็นที่1นะคะ จากโควิดเนี่ยทำให้เขาเชิญชวนให้ประชาชนอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่ออยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ค่ะ
นะคะ ก็ทำให้ไม่มีคนมาบริจาค อันนั้นก็ประเด็นที่1ละ นะคะ พอช่วงโควิดเนี่ยไม่มีใครเลย โลหิตเราก็ได้น้อย เราก็จะไม่มีสำรองไม่มีสต็อกไว้ นะคะ พอเริ่มมี การคลี่คลายมาตรการต่างๆไปนะคะ คนที่เคยหยุดการประกอบอาชีพหรืออะไรเนี่ย ก็ออกไปประกอบอาชีพนะคะ ตรงนี้เพื่อเอารายได้มาจุนเจือครอบครัวทดแทนสิ่งที่ หยุดไปนะคะ ก็ทำให้เขาไม่มีเวลามาบริจาค และประเด็นสุดท้ายคนที่เป็นผู้บริจาคเรารายเก่าๆเนี่ยค่ะ ก็ ไม่มาหรือมาแต่
อืม
สุขภาพไม่แข็งแรงเหมือนไม่ใช่สุขภาพไม่แข็งคือการปฏิบัติตัวอาจจะยังไม่ค่อยถูกต้องทำให้เลือดจางบ้าง นอนดึก
อืม
ดื่มเหล้าสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือทานอาหารไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้การบริจาคของเขาเนี่ยขาดไปไม่ต่อเนื่อง นะคะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยว่าขอให้ประชาชนทุกคนเนี่ยที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ต้องปฏิบัติตัวอย่างดีก็คืออย่านอนดึก ห้ามกินเหล้าห้ามสูบบุหรี่นะคะ ก่อนวันมาบริจาคนะคะ ก่อนวันมาบริจาค
อืม
นะคะ แล้วจะทำให้ ร่างกายเขาหรือเลือดเขาสมบูรณ์ สามารถจะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในคนที่ต้องการการรักษาโดยใช้เลือดด้วยค่ะ
แล้วถ้าท่านที่มีโรคประจำตัวล่ะคะท่านนายกคะอย่างโรคเบาหวานโรคความดันนี้สามารถจะมาบริจาคได้ไหมคะ
จริงๆแล้วถ้าต้องบอกว่าคนที่เป็นโรคประจำตัวนะคะ ที่กินยาประจำอย่างเบาหวานความดันเนี่ยขอให้ท่านมีอาการที่คงที่ว่าไม่มีน้ำตาลเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวสูงเดี๋ยวต่ำนะคะ หรือความดันสวิงไปสวิงมาอย่างเงี้ยไม่แนะนำนะคะแต่ถ้า
อืม
เขาทานยาอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาการก็คงที่เนี่ยก็สามารถจะบริจาคได้นะคะ
อืม
แล้วก็เชิญชวนตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนะคะ มาร่วมบริจาคทุก 3 เดือนค่ะ
อืมแล้วจะ18 ปีถึงอายุเท่าไหร่คะ
18 ปีได้จนถึง 60 เลยค่ะนะคะ
อ๋อ
ได้ต่อเนื่องยาวเลยค่ะ ทุก 3 เดือนขอให้ท่านว่าท่านมาบริจาคครั้งที่1แล้ว ครั้งต่อไปเนี่ยขอให้ท่าน 1 ทานยาบำรุงเลือดที่ทาง สถานที่ที่รับบริจาคเนี่ยเขาจะมอบให้ไปนะคะแล้วก็ ทานอาหารให้ครบ5หมู่ นะคะแล้ววันก่อนมาบริจาคเนี่ยขอความว่าช่วยนอนอย่าดึกนะคะอย่าเล่นโทรศัพท์ดึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือทานอาหารให้ครบนะคะแล้วก็อย่ากินเหล้าสูบบุหรี่ก่อนมานะคะแล้วก็อย่าทานอาหารมันมากเกินไปนะคะมันจะทำให้เลือดลอยหรือเลือดจางนะคะตรงนี้ก็ทำให้ท่านไม่สามารถจะบริจาคได้
ค่ะท่านนายกคะ ที่จังหวัดนครราชสีมาสำหรับ ศูนย์ที่เราจะสามารถไปบริจาคได้มีที่ไหนบ้างคะ
นะคะต้องบอกว่า Fix Station อย่างเงี้ยนะคะคือจุดที่มารับบริจาคโลหิตได้เนี่ยนะคะเราจะมีที่1สำนักงานเหล่ากาชาดนะคะตามวันเวลาราชการ ที่2คือที่ ภาคบริการโลหิตแห่งชาตินะคะอยู่แถวบริเวณหัวทะเลนะคะนั่นก็วันเวลาราชการ แล้วที่ในห้างสรรพสินค้านะคะต้องบอกว่าโคราชเป็นที่แรกๆที่มี สถานที่รับบริจาคโลหิตในห้างสรรพสินค้าคือที่เดอะมอลล์ตามวันเวลาที่ห้างเปิด นะคะแล้วก็ที่เทอร์มินอล21โคราชนะคะและอีกจุดหนึ่งคือที่บริเวณมหาลัยราชภัฏจะมีศูนย์ของภาคบริการโลหิตไปตั้งอยู่ นะคะแล้วก็ตามโรงพยาบาลต่างๆนะคะก็สามารถจะบริจาคได้ค่ะ
ก็มีหลายที่ที่ทุกท่านสะดวกนะคะก็สามารถที่จะไปร่วมบริจาคนะคะเพราะในช่วงนี้นะคะเชื่อว่าบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ก็คือการแบ่งปันนะคะให้เลือดให้ชีวิตนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกว่าการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ก็คือการให้เลือดนะคะเพราะว่าเลือดเนี่ยเป็น ต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่งไม่สามารถจะผลิต โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ผลิตได้แล้วก็ไม่สามารถจะหาซื้อได้อันนี้ต้องแบบจาก ใจศรัทธาที่อยากจะทำบุญนะคะต้องบอกว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ ในการให้บริจาคโลหิตนะคะ
ขออีกสักครั้งให้ท่านเชิญชวนนะคะทุกคนที่ชมรายการนะคะได้มาร่วมบริจาคโลหิตค่ะ
นะคะต้องบอกว่า ในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะคะการที่มาร่วมบริจาคโลหิตต้องบอกว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะเพราะว่าโลหิตเนี่ยไม่สามารถจะ ผลิตขึ้นมาเองได้หรือหาซื้อหาได้นะคะต้องเป็นการที่ได้รับการบริจาคถือว่าผู้ที่มาบริจาคเนี่ยเป็นการเอาเลือดตัวเองออกมาบริจาคเนี่ยเป็นการทำบุญที่ สุดๆยิ่งใหญ่สุดๆนะคะตรงนี้
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาคุณณัฐินีพรจันทรโนไทยนะคะที่วันนี้มาเป็นกำลังใจแล้วก็ได้มาร่วมนะคะในการที่จะดูนะคะในเรื่องของเลือดณศูนย์แห่งนี้ด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าณสถานนะคะศูนย์แห่งนี้นะคะห้องรับบริจาคโลหิตสภากาชาดไทยนะคะเทอร์มินอล 21นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านวิเชียรจันทรโนไทยคงเห็นแล้วนะคะว่าตอนนี้ท่านก็มาบริจาคโลหิตสวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออภัยฮะ อีกมือหนึ่งติดนะ
<laughs> ค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ก็ คือผมมาบริจาคเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ รู้สึกธรรมดาแต่ จะดีใจทุกครั้งที่ได้มาบริจาคโลหิต แล้วก็ มา เรียกว่าไม่ต้องบอกว่าตอนนี้ถึงกำหนดนัดแล้วอะไรเนี่ยนะฮะ พอพร้อมก็มีความรู้สึกว่าอยากมาบริจาคเลยครับ
เหตุผลที่ท่านผู้ว่าอยากจะมาร่วมบริจาคโลหิตค่ะ
คือผมคิดว่าในสังคมนี้มันต้องเอื้อเฟื้อกันนะฮะเราทำโน่นทำนี่ให้กับ พี่น้องประชาชนหรือให้กับคนอื่นมามากผมคิดว่าเหมือนกันทุกคนน่ะคนในสังคมเนี่ยมีการเอื้อเฟื้อแต่หลายรูปแบบแต่รูปแบบหนึ่งที่ทำได้ไม่เสียสตางค์แล้วก็ เป็นรูปแบบที่ผมคิดว่าเป็นรูปแบบที่ต้องการมากคือเลือดการบริจาคเลือดเงี้ยเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องที่ ทำบุญทำกุศลทำความดีในรูปแบบต่างๆเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยยากกว่าการบริจาคโลหิตอีกนะครับเพราะฉะนั้น หากท่าน หันมาบริจาคโลหิตเนี่ย มันจะไม่ยากแล้วที่สำคัญคือมันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับชีวิตมนุษย์ด้วยกันนะฮะผมคิดว่าเลือดทุกหยดที่เราได้ไปเนี่ย มันสามารถที่จะไปช่วยคนอื่นได้ผมคิดว่ามันเป็นกุศลนั้นยิ่งใหญ่เลยครับ
ค่ะและท่านผู้ว่าบริจาคโลหิตมานานหรือยังคะ
โอ้ นานแล้วฮะจน แต่ผมเองเป็นคนไม่ค่อยเก็บสถิติแล้วก็ ไม่ค่อยได้ อะไรละ ไม่ค่อยได้จำนะครับแต่ละครั้งครับผม
บันทึกว่าเท่าไหร่กี่ครั้งนะคะแต่ว่าก็คือมาบริจาคต่อเนื่อง
นะครับ ต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับพอหลังจากนี้ก็ ประมาณสัก3 เดือนเศษๆก็จะทราบว่าตัวเองก็มีความพร้อมแล้วก็พยายามจะหาโอกาสมา บริจาคอีกครับ
ค่ะมีประชาชนนะคะโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็คงอาจจะคิดว่าเอ๊ะบริจาคแบบนี้ต้องถามเลยเจ็บไหมคะ
คือผมเป็นคนกลัวเข็มนะฮะแรกๆนี้กลัวมากแล้วก็ทุกครั้งที่มาก็กลัวนะครับแต่ผมคิดว่า อย่างที่เราบอกคือเจ็บนิดเดียวก็นิดจริงๆแต่ความอิ่มเอิบใจหลังจากที่เราบริจาคแล้วเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากกว่านั้นแล้วเราจะภูมิใจในตัวเองว่า เราได้ทำในสิ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนทำได้เหมือนที่ผมทำเนี่ยผมว่าทุกท่านเนี่ยทำ ดูแลสังคมดูแลคนอื่นมากมายแต่ผมคิดว่าที่ท่านยังไม่เคยลองไม่เคยทำไม่กล้าทำคือเรื่องของการบริจาคโลหิตเนี่ยผมคิดว่าอยากเชิญชวนว่าท่านลองครั้งแรกแล้วท่านจะมีความรู้สึกอิ่มเอิบใจแล้วผมคิดว่าครั้งที่2ครั้งที่3นี่จะตามมาโดยอัตโนมัติอย่างการบริจาคครั้งแรกผมนี่อาจจะเป็นการอยากลองอยากทดลองดูแต่หลังจากบริจาคแล้วมีความรู้สึกว่าอยากทำตลอดไปตราบใดที่ร่างกายเรายังแข็งแรงนะครับ
เพราะว่าหลายๆคนนะคะที่หลายๆท่านที่ชมรายการอยู่ก็คงเห็นแล้วนะคะว่านี่คือภาพที่ไม่ใช่มีเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะตรงนี้มีพี่น้องประชาชนนะคะหลายคนที่มาร่วมบริจาคโลหิตซึ่งถือว่าเหมือนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้บอกว่าอันนี้คือสิ่งนะคะที่ยิ่งใหญ่ที่เราได้ทำบุญทำกุศล ให้กับเพื่อนมนุษย์นะคะเพราะการบริจาคโลหิตนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยกับการที่จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลนะคะและสิ่งที่สำคัญตอนนี้ทราบว่าจังหวัดนครราชสีมาเมื่อสักครู่ได้ถามท่านนายกเหล่ากาชาดก็คือมีศูนย์บริจาคโลหิตหลายๆที่ที่สะดวกด้วยนะคะท่านผู้ว่าคะ
ครับมีหลายที่นะฮะของภาคบริการโลหิตที่5นี่ก็มีอยู่ที่ เทอร์มินอล 21 แห่งนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นะครับแล้วก็ อยู่ที่สำนักงานของภาคบริการโลหิตที่ 5 ที่หนองบัวศาลาเอง แล้วก็ของเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาที่บริเวณตรงข้ามจวนผู้ว่านี้ก็ มีการรับบริจาคโลหิตอยู่ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลต่างๆที่เดอะมอลล์นครราชสีมา มีอยู่หลายๆที่เพื่อบริการพี่น้องประชาชน นะครับผมอยากบอกว่า วันนี้มาบริจาคเนี่ยเราเห็นพี่น้อง คนมารอบริจาคเนี่ยเยอะ ผมมีความภาคภูมิใจว่าสังคมเรายังไงก็ยังน่าอยู่นะครับผมคิดว่าแต่ถ้าจะให้น่าอยู่ อีกนิดนึงผมคิดว่าท่านที่ยังไม่เคยบริจาคลองเดินเข้ามาบริจาคแล้วท่านจะมีความภาคภูมิใจอิ่มเอิบใจจริงๆครับความสุขที่ได้เนี่ยตั้งแต่เราเริ่มบริจาคแล้วฮะ ทั้งที่เราไม่รู้ว่าใครรับเลือดแต่เราจะมีความสุขใจครับ
ค่ะความสุขใจสร้างได้นะไม่ยากเลยนะคะอันนี้ในเรื่องของการบริจาคโลหิตถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแต่มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะมีสตรีชาวโคราชเพราะว่าอยู่ทั้งสองท่านทั้งท่านนายกเหล่ากาชาดด้วยนะคะก็ถามมาว่าการรำบวงสรวงเนี่ยของเราจะยังมีไหมคะ
คือผมอย่างนี้ฮะผมว่า ในใช้โอกาสที่ เราเองจะเชิดชูเกียรติคุณเราจะปกป้องเกียรติคุณของคุณย่าโมวีรกรรมคุณย่าบุญเหลือเนี่ยผมคิดว่า เราน่าจะจัดกิจกรรมเป็นลักษณะบวงสรวงทำบุญแล้วก็อาจจะมีการรำเพื่อจะ เป็นการถวายคุณย่าโมสักครั้งหนึ่งแต่กำลังจะคิดว่าอาจจะต้องคุยกับ ทางพี่น้องสตรีว่าเราจะใช้รูปแบบอย่างไรนะครับคือจะสอดคล้องกับวันที่มีการขอขมาว่าวันขอขมาเราอาจจะไม่ต้องให้ความสำคัญเขามากนัก แต่เราจะต้องให้ความสำคัญในวันที่เราจะมาแสดงออกถึง การปกป้อง เกียรติภูมิแล้วก็วีรกรรมของท่านท้าวสุรนารีวันนั้นที่คนโคราชจะต้องออกมารวมกันเป็นจำนวนมากๆให้เขารู้ว่าถ้าใครมา ลบหลู่มาก้ำกลาย สิ่งที่เราเคารพ ศรัทธาเนี่ยเราก็จะต้องปกป้องอย่างนี้ตลอดไปผมคิดว่าวันนั้นเราคงจะต้องนัดกันเดี๋ยวจะต้องพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับ อาจจะต้องมีพิธีเช่นอาจจะมีพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณของ วีรสตรีบรรพบุรุษของเราแล้วก็อาจจะมีการรำถวายอะไรทำนองนี้ครับเดี๋ยวต้องหารือกันอีกทีหนึ่งแต่มีแน่นอนครับ
มีนะคะท่านนายกคะ
มีค่ะมี
มีนะคะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะวันนี้เนื่องนอกจากจะในเรื่องของการให้เลือดให้ชีวิตนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องดีๆทั้งหมดที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดทั้งสองท่านนะคะพวกเราทุกคนดีใจนะคะเราได้ผู้นำพ่อเมืองแม่เมืองนี่ค่ะที่ทำให้พวกเรานะคะขับเคลื่อนในเรื่องของงานนะคะโดยเฉพาะวันนี้ศูนย์บริจาคโลหิตแห่งนี้นะคะคุณหมอลักษณ์บอกว่าท่านมาบริจาคนะคะต่อเนื่องตลอดนะคะต้องขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบพระคุณนะขอบพระคุณนะ
ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการและเชื่อว่าพี่น้องประชาชนอย่าลืมนะคะอีกสักครั้งค่ะเชิญชวนบริจาคโลหิตค่ะ
ผมคิดว่าเอาไม่รู้จะพูดอะไรนะเพียงว่าผมคิดว่า ที่สำคัญที่สุดคือครั้งแรกที่จะเดินเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นครั้งที่ตัดสินใจยากที่สุดในชีวิตของท่านแต่ผมคิดว่าถ้าวันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจเลยผมว่าลองตัดสินใจแล้วมันจะ ท่านจะมีความรู้สึกมีความสุขนะครับแล้วก็หลังจากนั้นท่านจะมีความรู้สึกว่าเรื่องต่างๆนี้มันจะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับการบริจาคโลหิตแล้วท่านจะมีความสุขตลอดไปครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับหัวหน้าภาคบริการโลหิตที่5สภากาชาดไทยคุณศิริลักษณ์เพียรขุนทศนะคะซึ่งเราไม่เจอกันนานแล้วค่ะวันนี้รีบมาหาเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นุช
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้นะคะ ก็นอนหลับไม่ค่อยเต็มอิ่มอะค่ะพี่นุช
<laughs> ใช่ไหมคะเพราะ
คิดถึงแต่ผู้ป่วยที่รอเพราะว่าเราเป็นจุดที่เราจ่ายเลือดให้กับผู้ป่วย60กว่าโรงพยาบาลนะคะ
อื ม อืม ค่ะ
ก็ตอนนี้สถานการณ์ในแค่เราพูดถึงโคราชเราแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เราจ่ายเลือดได้แค่ประมาณ 40% เองอะค่ะคนไข้อีก 60% รอคิวใช้เลือด
โอ
ผ่าตัดก็ต้องเลื่อนไป
้
ผ่าตัดช้านี่หมายถึง ร่างกายเขาจะยิ่งทรุดโทรม
สิ่งสุดอืม
สมองแพร่ผัดช้ามันก็จะมีโอกาสเสื่อมไปเรื่อยๆ มันนี่เป็นเคสแค่บางเคสนะคะ
อืม
นั้นสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่
อ๋อ
แก้ไม่ได้ด้วยวิธีอื่นนะคะพี่นุชมันต้อง
นอกจาก
นอกจากคนที่ต้องเดินออกมาบริจาคเลือดอย่างเดียว
อ๋อก็คือ
คือเราไปสั่งให้โรงงานต่างๆผลิตเลือดก็ไม่ได้
อืม
มันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนยังไม่เห็นความสำคัญหรือว่าในการบริจาคเลือดแล้วลุกมาบริจาคเลือดปัญหานี้ก็ยังอยู่แล้วก็นับวันจะเยอะขึ้นโควิดเข้าคลายล็อกนะคะพี่นุชนั่นแหละหมายถึงคนไข้จะเริ่มเข้ามาโรงพยาบาลหมอที่เลื่อนผ่าตัดเริ่มมาแล้วค่ะ
อืม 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 อืม
มาและผ่าตัดกลับคืนเพราะฉะนั้นื
อืม อ ม
คนไข้ที่ตกค้างในช่วงโควิดเริ่มต้องได้รับการรักษาแล้วก็
เยอะ อืม
โรคบางโรคอะค่ะเราใช้เลือดประจำอยู่แล้ว
ค่ะ
โลหิตจางคนป่วยจะโควิดไม่โควิดก็ต้องใช้ประมาณ 23% ของเลือดที่เราหาก็ต้องใช้
อืม
ผ่าตัดอีก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆที่มันพัฒนาขึ้นแล้วก็โคราชเราเป็น
อืม
center เป็น hub ของเรื่องรักษาพยาบาลด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้จังหวัดอื่นๆหรือว่าอำเภอที่เขาผ่าตัดไม่ได้เขาก็ต้องส่งมาในโคราช เราไม่ต้องการจะส่งคนไข้เราไปจังหวัดอื่นค่ะพี่นุชถ้าคนโคราชเราเห็นความสำคัญ
อืม อ๋อ
แล้วก็หันมาบริจาคโลหิต อย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่บริจาคแค่ปีละครั้ง
อืม ค่ะ
ถ้าเขาหันมาบริจาคสักปีหนึ่ง2 หรือ 3 ครั้งเลือดเราจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากที่เราได้ปีหนึ่งประมาณโคราชทั้งหมดทั้งจังหวัดเราหาได้ประมาณ
อืม
เกือบแสนถุง ถ้าคนนั้นเพิ่มขึ้นมาอีก1ครั้งอาจจะเป็น
อืม
200,000โดยที่พวกเราก็คนทำงานหรือทุกอย่างก็เหมือนเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นขอ ที่ วิธีแก้ไขง่ายๆท่านคนไม่เคยบริจาคเลือดเหมือนท่านผู้ว่านะคะ
ค่ะ อ่า
ลองลุกเข้ามาคุณกลัวอะไรคุณมาถามเรา คุณสงสัยอะไรคุณมาคุยกับพวกเราได้
อืม อืม
แล้วคนที่บริจาคอยู่แล้วก็3เดือนคุณคิดอย่างเลยว่าเป็นนาฬิกาชีวิตคุณนะคะ
อืม
เฮ้ยวันนี้เรารู้สึกได้แล้วว่ามันต้องบริจาคเลือดค่ะ
มันครบแล้วอืม
ไป mark ในปฏิทินไว้เลย เราก็จะมี
อืม
SMS เตือนท่านด้วย
อื
แบบนี้ค่ะ
ม
อย่างเดียวได้ทำให้นอนหลับค่ะพี่นุช
เนาะคือสำคัญที่สุดนะคะอาทิตย์นี้นะคะอยากเชิญชวนทุกท่านจริงๆนะว่าให้มาร่วมบุญค่ะเพราะตัวดิฉันเองไม่สามารถจะบริจาคได้เสียใจเสียดายเพราะว่ามีโรคประจำตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่สิ่งที่สำคัญนะทุกท่านตรงนี้โดยเฉพาะท่านผู้ชมรายการสามารถจะมาบริจาคโลหิตได้เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะเราไม่ต้องเสียอะไรเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเจ็บไหมก็ไม่ได้เจ็บมาก
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้ก็คือเราได้ความสุขใจในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่รอเหมือนที่หมอลักษณ์ได้บอกคือตอนนี้รออยู่เยอะมาก
ก็ที่พี่นุชบอกว่าสุขใจนี่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ทราบว่าบริจาคเลือดครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถเอาเลือดของเขาไปแยกส่วนประกอบได้4ชนิดนะคะตอนนี้เราสามารถเตรียมผลิตภัณฑ์ได้4ชนิดในการบริจาคครั้งเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นคนไข้4คนจะได้อานิสงส์ตรงนี้
โอ
ใน 4คนถ้าครอบครัวนั้นเขามีคนสักสมาชิกสัก3คนเนาะ
้
ก็12คนมีความสุขขึ้นมาทันทีหลังจากที่คุณบริจาคเลือด เขาจะมีคุณภาพชีวิตทันทีขึ้นมา
อ๋อ
แล้วหมายถึงว่าทุกๆ3เดือนคุณสามารถต่อชีวิตคนได้กี่คนนะ10อย่างน้อย4คน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าจะเดี๋ยวจะเพราะว่าสิ่งที่คุณไม่คิดจะทำวันนี้ค่ะวันพรุ่งนี้คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำเลยก็ได้
อืม อืมอืม
คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องใช้เลือดคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีข้อแม้ที่เราปฏิเสธไม่ให้คุณบริจาคเลือดเพราะว่าคุณสุขภาพต่างๆมันไม่รอเรานะคะเพราะฉะนั้นบางคนนะคะเขาก็มาเสียใจเมื่อบริจาคไปแล้ว40ครั้ง
ใช่ใช่
พอครั้งต่อไปสุขภาพไม่พร้อมก็บริจาคไม่ได้แบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านลองสำรวจข้อมูลนะคะเรื่องการคุณสมบัติหรือการเตรียมตัวตอนนี้อินเทอร์เน็ตง่ายมากเลยค่ะพูดไปเราไป
อืม
search ตรงนี้ได้เผื่อว่าจำพวกเราไม่ได้เนาะ
อืม
การเตรียมตัวหรือคุณสมบัติไม่ยาก
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สิ่งเหล่านี้ อยู่ในความรู้สึกของทุกคน
อื ม
อย่าต้องรอให้มี Facebook โพสต์แล้วค่อยออกมานะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าท่านดูแลสุขภาพท่านดีอย่างไรเลือดที่ผลิตออกมาก็จะดีอย่างนั้น
อื ม
ผู้ป่วยก็จะได้รับเลือดที่ดีอย่างนั้น
อื
แล้วท่านก็จะมีเม็ดเลือดใหม่ที่ท่านสร้างด้วยตัวเองดีขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืมก็เหมือนได้มาเช็คร่างกายของเราด้วย
ถูกต้องค่ะเยอะมากด้วยนะคะการเช็คร่างกายเนี่ยทั้งความเข้มข้นเลือดทั้งไวรัสตับอักเสบ B ตับอักเสบ C HIV
อื
นะคะหรือซิฟิลิส
ม อืม
แล้วเราเทคโนโลยีของการตรวจของเราระดับ DNA นะคะ
โอ้เยี่ยมเลย
เทคโนโลยีเดียวกันกับที่เขาใช้ตรวจโควิดเลยค่ะ เรามีความไวสูงอยู่แล้วตรงนี้เรามาตรฐานของเรา
อ๋อ อืม
ไม่ได้น้อยหน้าประเทศอื่นนะ
อื
ลุกขึ้นมาค่ะอยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาตรงนี้
ค่ะ คืออย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้นะคะถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ทุกท่านต้องช่วยกันแล้วนะหมอลักษณ์ต้องทุกท่านต้องช่วยกันแต่วันนี้เห็นภาพตรงนี้ก็ต้องขอชมนะว่าโห
ค่ะค่ะ ค่ะ ดี
มีผู้มีจิตอันเป็นกุศลนะผู้ใจบุญมาบริจาคเยอะมากนะเด็กๆก็มี
ค่ะ สิ่งหนึ่งอะค่ะพี่นุชสิ่งหนึ่งที่เอื้อให้สิ่งนี้เกิดขึ้นก็คือสถานที่ที่อำนวยความสะดวก
อืม
เช่น Terminal 21 โคราชนะคะที่ได้ให้อำนวยอนุเคราะห์ให้สภากาชาดไทยมาตั้ง
อืม
Fix Station ตรงนี้
อืม
เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะมันอยู่กลางเมืองคนมาง่ายแล้วเราก็สามารถเปิดนอกเวลาที่คนเรียนหนังสือหรือว่าทำงานเนี่ยค่ะสามารถมานอกเวลาได้เสาร์อาทิตย์เราก็สามารถได้
ค่ะ อื ม
ในตรงกันข้ามอะค่ะวันหยุดเนี่ยเราไม่สามารถออกหน่วยรับบริจาคเลือดได้เราก็ได้จากจุดตรงนี้เป็นเสริมยิ่งวันหยุดน่ะตรงห้อง
อืม
Fix Station จะยิ่งได้เยอะ
โอ
เพราะฉะนั้น้มันเป็นการทดแทนในจุดที่เราหาเลือดไม่ได้ ในวันธรรมดาแล้วคนโคราชบอกเลยค่ะที่บอกว่าไม่พอแต่สถิติคือคนโคราชบริจาคเลือดเยอะขึ้น
อืม คือ
แล้วดีด้วยนะคะคนตั้งใจจะมาเยอะขึ้น
อืม อืม
แต่คุณสมบัติไม่ครบก็เยอะ ถามว่าคนโคราชใจดีไหมคนโคราชใจดีมาก
อืม ค่ะ
แต่เราคงต้องมีขบวนการเพิ่มเติมในการเรื่องให้ความรู้ใช่ค่ะค่ะ
คือบางท่านอาจจะไม่ทราบไงแต่วันนี้จะใจดียิ่งขึ้นเมื่อเราดูรายการ Lifestyle by KCTV นะคะเพราะโดยเฉพาะมาตรงนี้นะ
ค่ะค่ะ
Terminal 21 สบายสบายสถานที่สวยมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะผู้อำนวยการก็สวยนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็คือต้องบอกนะคะว่าวันนี้เราทุกคนมีจิตใจที่ดีจิตใจที่งดงามในการที่จะร่วมกันแบ่งปันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมที่นี่บ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
นะมาเยี่ยมผู้ที่มาบริจาคโลหิตมาเยี่ยมเจ้าหน้าที่และที่สำคัญเราจะเป็นกำลังใจให้กับทางสภากาชาดไทยนะคะให้กับหมอลักษณ์ว่า
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะพี่นุช ค่ะ
ทุ่มเทจริงๆนะคะทุ่มเทสุภาพสตรีคนนี้อยากให้ทุกคนนะคะได้มาบริจาคโลหิตอีกสักครั้งค่ะ
ค่ะ
เชิญชวน
ก็ อย่างที่พี่นุชว่าค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะบอกทุกคนก็คือว่าอย่าคิดว่าเดี๋ยวจะมาบริจาคเลือดขอให้ท่านคิดว่าวันพรุ่งนี้จะมาก็ต้องมาเลย มาเลยแล้วก็เตรียมตัวให้ดีนะคะนอนหลับให้เพียงพอนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็ ถ้าวันนั้นรู้สึกว่าตัวเองทานยาอะไรไม่มั่นใจหยิบยาตัวนั้นมาหาพวกเราเดี๋ยวพวกเราจะบอกท่านเองว่าท่านควรจะบริจาคได้ไหมยาหยุดยาเองนะคะยาบางชนิดมันอันตรายต่อสุขภาพท่านนะคะคนที่จะบริจาคได้ต้องมีอายุตั้งแต่17ปีขึ้นไปนะคะจนถึง70ปีนะคะแต่ว่าใน Fix Station ตรงนี้เราขอรับ60ปีไม่เกิน60ปีนะคะถ้าท่านพร้อมเชิญมานะคะมีข้อมูลที่ท่านต้องการเพิ่มเติมนะคะ044 938 938นะคะภาคบริการโลหิตที่5สภากาชาดไทยหรือเพจของเราติดตามเพจเราได้นะคะ
เพจชื่อ
ก็ ชื่อภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่5จังหวัดนครราชสีมาสภากาชาดไทยค่ะ ทุกอย่างอะค่ะสภากาชาดเป็นแค่สะพานเชื่อมอะค่ะสภากาชาดมีอุปกรณ์มีสตาฟก็ตามแต่ถ้าไม่มีท่านไม่มีผู้อุปการะคุณไม่มีคนให้เราตั้ง Fix Station ไม่มีผู้บริจาคโลหิตเดินมา เลือดก็ไม่เกิดนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานพวกนี้เราต้องทำร่วมกันนะคะ
ค่ะก็
ขอให้เป็นวันหนึ่งคำหนึ่งความฝันนะคะพี่นุช หนูอยากมีคำนี้เร็วๆค่ะ
ค่ะ
คือโคราชเราต้องไม่ขาดเลือด
เชื่อว่า
สิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะพี่นุช
อ่า
คาดว่าตัวเองนะคะคิดว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้น3ปี5ปีไม่เกินนั้นโคราชจะเป็นอย่างนั้นได้จริงๆ
ค่ะเป็นได้จริงจากทุกท่านนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนในจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ชมก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยเป็นสะพานบุญในการจะเชื่อมบุญนะคะในการแค่เรามาร่วมบริจาคโลหิตนะต้องขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่นุชค่ะค่ะ
คุณหมอรักนะคะศิริลักษณ์เพียรขุนทดได้ทำบุญร่วมกันค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะให้เลือดให้ชีวิตนะคะการบริจาคโลหิตถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะในสถานการณ์ที่กำลังขาดแคลนโลหิตตรงนี้มีเพื่อนมนุษย์ของเราอีกหลายๆคนที่รอคอยเลือดนะคะรอคอยความช่วยเหลือจากท่านนะคะมาร่วมกันนะคะแบ่งปันตรงนี้ถือว่าเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่พบกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการ Lifestyle by KCTV สวัสดีค่ะ